เราข้ามมาที่แคนาดาที่อเมริกามันไม่มีผลไม้แบบนี้ อย่างพวกแบบ น้อยหน่าแก้วมังกรหรือพวกเนี้ยที่อเมริกามีแต่ว่า แพงมากที่นี่อาจจะถูกกว่าแล้วก็มีให้เลือกเยอะกว่า พวกนี้ก็เลยดีใจกันมาก
เพราะว่ามันสด
เพราะว่ามันสดด้วย ของกินเพียบเลย
ใช่
แล้วเอาข้ามไปอเมริกาไม่ได้นะผลไม้ต้องกินที่นี่เพราะตอนนี้ละ
นะพี่โอ
น้อยหน่าโอ้ยดีใจได้น้อยหน่า พอได้ฝรั่งแล้วพลอยซื้อฝรั่งไปแล้วเหรอ สดเขาทำกวนสดๆเลยนะ โอ้
เลย โหเวอร์มาก
ร้านนี้เหรอ
สไตล์ไต้หวัน
เสี่ยวหลงเปาใช่ไหมแบบสดๆในครัวเขาเลยนะพี่โอดูดิ โอ้ แครบ โอ้น้ำแตกเลย
ในหมูอ่ะ
โอ้ โอ้
เป็น
ต้องไหว
กินเนี่ย
อร่อยไหมพี่โอ
อร่อยมากเป็นปักกิ่งอร่อยมาก
อร่อยมากเป็ดปักกิ่งอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยเนาะ กินอีก
ของเก่ายังไม่ย่อยเลย
เออไปกินอีก
Sauce or lemon salt separately. If you like sesame seed, grind up the sesame seed and then mix with black salt. Thank you.
แล้วกำลังจะเดินไปดูพลุกัน
สนุกมาก กินก็อิ่ม อร่อย
อิ่มมากเลยนะแล้วก็ได้เดินย่อยด้วยใช่ไหม
ใช่ได้เดินย่อยด้วย19,000เลยวันนี้
ตำรวจเยอะมาก โอ้สี่แยกนี้ทำไมเขาไม่ให้ยืน
ว้าว
นี่ไงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วเดี๋ยวโชว์จะเพิ่มขึ้นละ รอดูพลุกัน